สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เทือกเขาแอลป์ค่ะ
อยู่เอ่ออยู่ตรงทางขึ้น ยอดเขา Zugspitze ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของประเทศเยอรมนีนะคะ
ค่ะ
นั่นค่ะยอดเขาค่ะ มองเข้าไปขึ้นไปค่ะ
ค่ะ
ที่นี่ที่จริงจะเป็นเอ่อมีกระเช้าให้ขึ้นไปข้างบนนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไปกันหลายที่มากก็เลยแบบว่าค่ำกันไปหน่อยค่ะ
ก็เลยไม่ได้ขึ้น
ก็ไม่ได้ขึ้นทริปนี้ก็อาจจะเป็นทริปนี้ทริปหน้า หรือว่าครั้งนี้ต้องดูก่อนค่ะว่าคิวเที่ยวนี่จัดเต็มเลยค่ะ
ตอนนี้อากาศเย็นนะคะ
ค่ะ
อากาศเย็นเริ่มแพ้ภูเขาแล้วค่ะ
ค่ะ
น่าไปไหม
เดี๋ยวเราก็จะไปไปถ่ายรูปตรงทะเลสาบอ่า อีกอันหนึ่งนะคะ อยู่ข้างๆกันตรงนี้ค่ะ
อันนี้เพิ่งตื่นนะคะ ตอนนี้วันนี้ทั้งวันเลยค่ะตลอดทั้งวันเลยวันนี้ไปมาสามที่แล้ว
เพิ่งเตือนค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้เราชมข้างล่างกันแล้วกันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ขอ
คืออันนี้ตรงตรงตรงเอ่อที่จอดรถค่ะ
อนุญาต
Parkplatz ค่ะ เราเราเรามาชมแค่ตรง Parkplatz โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาอีกเพราะว่า Heute wir sind zu spät gekommen
คราวหน้าเราจะขึ้นเทือกเขาแอลป์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เราต้องมาให้ได้
ค่ะ ตรงนี้
ตอนนี้ขอ
วิวรอบๆนะคะ
อนุญาตก่อน
ค่ะ รอบๆก่อนนะ อันนี้เก็บแค่บรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ นี่ก็คือนะ
ฝนจะตก
ค่ะฝนก็จะตกแล้วค่ะ
ฝนทำท่าจะตกแล้วแต่
เนี่ยเราก็ขอเป็นภาพนิ่งค่ะที่นี่เป็นสถานที่เกือบสุดท้ายแล้วนะคะ ของทริปวันนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันหนึ่งทุ่มกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าเห็นไหมคะ
แต่ยังแจ่ม
ยังสดใส แจ่มแจ้วแจ่มแจ้ง
ตอนนี้ก็หน้าก็เดี๋ยวขอไปเมคหน้าสวย
โอเคนะคะ
หน้าสดเป็นหน้าสวย <laughs> ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะคะเดี๋ยวจะนำภาพสวยๆไปฝากนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีนะคะ จุ๊บจุ๊บ